ชีวิตแม่งห่วยแตกสัส เชี่ยอะไรกูก็ผิดไปหมดเลย ห่วย
โย หลับหลับตื่นตื่นไม่รู้เป็นอะไรขืนข่มนอนสมอยู่กับความเศร้าคอเพลียเลยต้องดัดนิสัยกูมันเหี้ยใช่ไหมพ่อบ่นกูไม่ทำอะไรเพลงไม่ทำกำไรคิดอยู่เมื่อไหร่มันจะดังวะไม่ต้องสนเถอะเพื่อนอย่าไปสนโนแค่มาซียืนบ้องโนแค่พันลำเซเพเที่ยวเล่นตอนกลางคืนแล้วก็กลับมาอีกวันไม่เคยสนเรื่องเวลาเรียนช่างแม่งอนาคตกูไม่เคยเพียรพูดอย่างพูดมากแต่ไม่ทำไรกูนอนนิ่งเล่นวาโลชีวิตกูเนี่ยอ่ะไม่เหี้ยสัสสัสอีโก้กูอย่างสูงแต่เป็นแค่เด็กฝึกหัดทำเพลงมากี่ปีก็ไม่ลงแต่ทำไมยังไม่ดังกูแค่แต่งเพลงดัดสันดานของตัวเองกับชีวิตเดินมาเข้าอายุสิบเจ็ดแต่ไม่รู้เป้าหมายกูมีแต่เจ็บกับเจ็บอย่างว่าที่กูบอกแต่สะกดยังไม่เป็นเลยคำว่ามึงจะเข็ดหรือไม่เข็ดอ้างนู่นอ้างนี่บอกพ่อแม่กำลังสร้างแต่ว่าเพลงยังไม่เสร็จเหมือนตัวเป็นควายแต่นิสัยยังเหมือนเด็กการมึงมึงเย็ดแต่ไม่เสร็จหยุดเธอก็จ่องมึงไม่เก่งไม่ต้องพูดคำสไตล์ถอยตามใจตัวเองหน่อยตอนเพลงไปตาม feel เหมือนกับเพลงเนี้ยอยากบอกตัวเองขอเวลาหน่อยเสียงมันเริ่มก่อยข้ออ้างบ่อยก็จะกลายเป็นคนที่ขี้เกียจขี้เกียจเริ่มพร่ำพร้อมคำสบประมาทเต็มเกลื่อนถนนมึงคงจะท้อและตามเขายังไม่ทันแต่ไม่ลงมือทำมันจะได้สักทีไม่ว่าไอ้เพลงเนี้ย โอเคโอเค อ๋อถ้าไม่เริ่มตอนนี้มึงจะไปทำตอนไหนเอาเป็นก่อนตายแล้วกูเริ่มสงสัยก็ไปคิดทบทวนแต่ที่มึงเริ่มหลงไหลชีวิตในชาตินี้มึงจะลงทุนกับเพลงไหม จนเดิมพันด้วยชีวิตซะนี่ไม่ใช่หนังเรื่องสั้นแต่ว่ามันคือชีวิตจริงมึงถามใจของตัวเองซะมึงจะเดินทางนี้หรือจะกลับลงไปใต้ดินมึงจะเดินตามทางแต่ก็ปูให้มันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะมึงต้องมีกินแต่ถ้ามึงตามทางที่มึงเลือกเองโอกาสไม่มากนะแต่ผลพลมันก็คุ้มจริงมึงจะล้มคุกคานให้คนเหยียบซ้ำเหนื่อยมึงก็พักแต่อย่าท้อและอย่ากาดตกจงเขียนเพลงใส่โน้ตวันละสิบรอบเก็บคำศัพท์ไว้ในหัวกันมึงเข้าลงศพ